สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยังคงเลี้ยงแมลงอยู่เหมือนเดิมนะฮะ กำลัง กินเก่งค่ะวัยเนี้ย น่าจะประมาณสิบห้า สิบห้าวันแล้วล่ะ อันนี้รู้จักขนาดตัวค่ะ ไม่ค่อยจะนับวัน วัยกำลังกิน นะหลายๆท่านหลายๆฟาร์มเจอปัญหาในเรื่องของโควิดระบาด นะฮะ ในเรื่องของโควิดระบาดมันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เพื่อน มันเป็นสิ่งที่เกิดอยู่บนโลก แล้วมันไม่สาบสูญไม่หายไปไหนค่ะ เว้นแต่เราจะรับมือแบบไหน มันก็เป็นเหมือนไข้หวัดอะไข้หวัดใหญ่อย่างเงี้ย นะฮะ เกิดขึ้นมาถ้ายังไม่มียารักษา มันก็ต้องควบคุมแล้วก็รักษาตามอาการ แล้วก็คิดค้นในเรื่องของยารักษาต่อไป แต่ว่า เราคนเลี้ยงแมลงหรืออาชีพอื่นๆนะฮะ เราจะมามัวนั่งรอ ให้โรคเขาหายไปเอง แล้วก็เริ่มต้นทำ มาหากินเหมือนเดิม มันก็ไม่ใช่นะเพื่อน นะฮะ ทุกวันนี้โลกเรามันเปลี่ยนไปเยอะ ทุกๆนาทีเราไม่รู้ว่าโลกเราเนี่ยเปลี่ยนอะไรบ้าง ทั้งที่เรามองเห็น ทั้งที่เรามองไม่เห็น มองไม่เห็นอย่างเช่นใต้พื้นโลกนี่แหละ ไม่รู้ว่าแผ่นดินเคลื่อนไปถึงไหน รอยร้าวของโลกไปถึงไหน นะฮะ ฉะนั้น มันเอาแน่เอานอนกับ ความเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เราต้องเตรียมพร้อม พร้อมปรับตัว พร้อมสู้ นะ ถ้าถามน้านิด ยังคงเลี้ยงเหมือนเดิมค่ะ ในวิกฤตมันมีโอกาส มองให้ออกค่ะเพื่อนๆนะ ในเรื่องร้ายมันจะมีเรื่องดี ในเรื่องดีมันก็แอบมีเรื่องร้าย มันแล้วแต่ว่าเราอ่ะจะเลือกมองมุมไหน ถ้ามองมุมร้ายมันก็ร้ายอย่างนั้นแหละ ชีวิตไม่แฮปปี้ค่ะ เลือกมองมุมดี เลือกมองเรื่องบวกๆ แล้วเราจะมองเห็นโอกาส หลายๆท่านหลายๆฟาร์มอาจจะลดขนาดการเลี้ยงลง หรือหลายๆท่านอาจแบบ หยุดไปเลย เพื่อรอให้อะไรๆทุกอย่างดีขึ้น นะเราต้องเข้าใจสัจธรรม ของโลกนี้นะเพื่อน เดี๋ยวโควิดดีขึ้นก็อาจจะมีอย่างอื่นเข้ามาอีกนะฮะ ถามถามแล้วว่า ถ้าเกิดว่า เอ่อ จะจะเปรียบประมาณไหนดี เปรียบประมาณเหมือนเราเหมือนเรากินข้าวกินน้ำเนี่ยเพื่อน มันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าเราจะหยุดกินข้าวกินน้ำถูกไหม เช่นกันกับการดำรงชีวิตของเราค่ะ วันนี้เจอโควิดเราจะหยุดทุกอย่างได้ไหม ก็ไม่ได้ นะอย่างเช่นอันนี้เอง อาชีพเลี้ยงแมลงโควิดมีโควิดมา เลิกเลี้ยงเลยได้ไหม ก็ไม่ได้นะ เนื่องจากว่าเป็นอาชีพของเรา เป็นแหล่งสร้างรายได้ของเรา แต่ว่าเราเรียนรู้จากการที่โควิดระบาดหลายๆรอบ แล้วเราก็มาวางแผน เพื่อที่จะเตรียมตัวรับมือ นะ คลิปนี้ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังประสบปัญหาอยู่ นะฮะทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีใจเย็นๆนะวางแผนอย่างรอบคอบมองให้ออกอย่ามองแค่วันสองวันมองไปเลยค่ะเป็นปี แล้วเราจะอ่านโอกาสออก นะคะสู้ๆจ้ะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ